ถึงตอนนี้มาเจอมรสุมว่าด้วยเรื่องของการคุกคามทางเพศครับ
ครับ
ทำให้คะแนนนิยม
อืม
ของพรรคก้าวไกลตอนนี้สั่นไหวทีเดียว
แต่สิ่งที่ถูกโฟกัสมากนะฮะเกี่ยวเรื่องกับคุกคามทางเพศเนี่ยก็คือสองสสนี่แหละครับสองจังหวัดปราจีนกับกทม
นี่ โอ้โห วุฒิพงษ์ทองเหลาที่ปราจีนครับสสแจ้กับปูอัดชัยยามพวานมั่นเพียรจิตครับสสกทมครับสองคนมติคนละเรื่องกันครับ
วันที่หนึ่งพฤศจิกา
อืม
มติคนละเรื่องอย่างพี่โอว่าสส วุฒิพงศ์
วุฒิพงษ์ทองเหลาสสแจ้ถูกขับ
สามในสี่เลยครับตามกติกาเลยหนึ่งร้อยยี่สิบเสียงเอกฉันท์ขับออกจากพรรคเรียบร้อยตอนนี้กำลังหาพรรคใหม่อยู่
ส สนาที่ชัยยามพวานมั่นเพียรจิตโหวตออกมาเป็นยังไง
เหมือนกันวันเดียวกันก็แค่ได้แค่หนึ่งร้อยหกไม่ถึงสามในสี่ทำไมสองมาตรฐาน
ถึงขนาดมีคนตามล่าแม่มดคือยี่สิบสองสสที่ไม่ลงมติแล้วทำไมตอนนี้ก้าวไกลจึงบอกว่ากำลังเจอมรสุมจนปั่นป่วนไปหมดครับประเด็นแรกถูกวิจารณ์ว่าการตัดสินใจของคณะกรรมการบริหารพรรคเนี่ยมันไม่เด็ดขาด
ไม่เหมือนตอนเล่นงานคนอื่น
อืมเห็นไหมล่ะ
โอ้ ใช่ไหม
เออพอถึงเวลาตัดสินใจน่ะบางเรื่องบางราวยังลูบหน้าปะจมูกครับ
อันนี้น่าสนใจ เพราะฉะนั้นความคิดแบบนี้ตรวจสอบยังทำไม่ได้บริหารประเทศจะไหวไหม
เห็นไหมล่ะ
ตั้งคำถามต่อ
เออตอนต่อมาตอนที่ตัวเองกดดันพรรคอื่นนะรุนแรงมากแอตแทกพอถึงเวลาที่พรรคมันเป็นปัญหาประเด็นต่อมาถูกมองว่ามีการอุ้มเล่นพรรคเล่นพวกเด็กใครซุ้มใครไม่ต่างจากการเมืองรูปแบบเดิมๆพรรคก้าวไกลครับ
ครับ ครับ
พรรคที่เป็นความหวังของคนรุ่นใหม่กำลังเจอมรสุมว่าด้วยเรื่องของความศรัทธาอุดมการณ์และบุคลากรของพรรคที่คัดสรรมาพรรคเลือกคนประชาชนเลือกพรรค
ต้องบอกว่าตั้งก่อนเลือกตั้งและวันเลือกตั้งถือว่าแบบโอ้พุ่งนะ
ใช่
พุ่งมากนะฮะ
อืม
แต่หลังจากนั้นพอเจอเรื่องวิบากกรรมเจอมรสุมหลายเรื่อง
ถึงตอนนี้มาเจอมรสุมว่าด้วยเรื่องของการคุกคามทางเพศครับ
ครับ
ทำให้คะแนนนิยม
อืม
ของพรรคก้าวไกลตอนนี้สั่นไหวทีเดียว
อ่านี่ถือว่าเป็นมรสุมใหญ่มรสุมใหม่ตอนนี้
ตอนนี้คนที่แบกหนักที่สุดครับเพชฌฆาตหน้าตายชัยธวัฒน์ตุลาธนครับ <laughs> ตอนนี้ตั้งแต่เริ่มต้นมาก้าวไกลเจอมรสุมว่าด้วยเรื่องบุคลากรที่พรรคเลือกมา
เออ
แล้วเจอปัญหาแต่ละด่านแต่ละเปราะเนี่ยล่อแหลมอย่างยิ่งต่อเรื่องของความนิยมพรรค
อืม
สสแรกนี่นทีพัฒน์กุลเศรษฐสิทธิ์ ถูกตำรวจจับข้อหาเมาแล้วขับแสดงตนเป็นสสลาออกครับ
ครับ
นี่สปิริตแรงกล้าเมื่อมิถุนาปีหกหก
ครับ
ต่อมาคุณนครชัยขุนนรงค์
ละยอง
ที่ระยองครับ
ครับ
สุดท้ายต้องประกาศลาออกครับแสดงความรับผิดชอบกรณีรู้ทั้งรู้อยู่ว่าเคยโดนต้องโทษคดีลักทรัพย์ครับ
อืม ครับ
นี่ ต่อมาอีกคนหนึ่งเกรียงไกรจันกกพึ่ง
อ่าอดีตผู้สมัครสสชัยภูมิอันนี้ก็ถูกกล่าวหาเรื่องของเกี่ยวกับละเมิดล่วงละเมิดทางเพศเหมือนกัน
อันนี้ ล่วงละเมิดทางเพศเหมือนกันครับอยู่ในวัย
ครับ
ชะกันมันก็ต้องเจอมรสุมการหกล้มเป็นธรรมดาครับ
แต่สิ่งที่ถูกโฟกัสมากนะฮะเกี่ยวเรื่องกับคุกคามทางเพศเนี่ยก็คือสองสสนี้แหละครับสองจังหวัดปราจีนกับกทม
นี่ โอ้โห วุฒิพงษ์ทองเหลาที่ปราจีนครับสสแจ้ กับปูอัดชัยยามพวานมั่นเพียรจิตครับสสกทมครับสองคนมติคนละเรื่องกันครับ
วันที่หนึ่งพฤศจิกา
อืม
มติคนละเรื่องอย่างพี่โอว่าสส วุฒิพงศ์
วุฒิพงษ์ทองเหลาสสแจ้ถูกขับจาก
สามในสี่เลยครับตามกติกาเลยหนึ่งร้อยยี่สิบเสียงเอกฉันท์ขับออกจากพรรคเรียบร้อยตอนนี้
ส
กำลังหาพรรคใหม่อยู่
สสแจ้บอกว่ามติขับต่อพรรคพรรคไม่เคยเรียกตัวเองเข้าไปสอบถามนี่
อ่าก็แล้วแต่เป็นเรื่องของภายในไป
อ่า ขณะที่ชัยยามพวานมั่นเพียรจิตโหวตออกมาเป็นยังไง
เหมือนกันวันเดียวกันก็แค่ได้แค่หนึ่งร้อยหกไม่ถึงสามในสี่
ไม่ถึงสามในสี่
แต่หลังจากนั้นปั๊บ
อืม
นะฮะกระแสวิพากษ์วิจารณ์กดดันอย่างหนักต้องมาประชุมกันใหม่ครับวันนี้
คุณผู้ชมดูระยะเวลาหนึ่งพฤศจิกายนวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่วันที่เจ็ดไง
วันที่เจ็ดเจ็ดวันครับมรสุมกระหน่ำซ้ำเติมไปที่ปูอัดโดนอัดสเละเทะแล้วก้าวไกลก็เละเทะเลย
ครับ คือไม่ได้ไปที่ปูอัดอย่างเดียวนะ
อ่า
ไปที่พรรค
พรรค
ก้าวไกลด้วยนะ
ใช่
ก้าวไกลหนักมากว่าทำไมสองหนึ่งทำไมสองมาตรฐาน
ถึงขนาดมีคนตามล่าแม่มดคือยี่สิบสองสสที่ ไม่ลงมติ
ไม่ลงมติ
เห็นไหมล่ะ
ใช่
แสดงว่าแรงกระหน่ำซ้ำเติมในพรรคจากความคาดหวังของผู้ผู้คนเนี่ยรุนแรงมากครับ
ตอนนั้นวันนี้ก็มีมติเอกฉันท์นะฮะก็ขับออกจากพรรคเหมือนกัน
ด้วยมติเท่าไหร่พี่วี
มติเอกฉันท์เลยหนึ่งร้อยยี่สิบแปด
ร้อยยี่สิบแปดเสียงครับโอ้นี่เป็นตัวสะท้อนว่าพรรค เห็นความสำคัญของความเชื่อมั่นศรัทธาของประชาชนชัยธวัฒน์ในฐานะคนแบกบนบ่ายเนี่ย วันนี้
หลัง
ออกมาพูดเลย
หลังประชุมมีมติพรรคชัดเจนนะครับก็ขับสสผู้อ่าน วันนี้มีคำตอบมีคำอธิบายจากหัวหน้าพรรคก้าวไกลครับ
อืม
นะครับมติที่ประชุมก็ เห็นตรงกันเอกฉันท์นะครับว่า ไม่ได้มีการแสดงความรับผิดและขอโทษอย่างจริงใจซ้ำร้ายยังยังไปสร้างความเสียหายซ้ำ ให้กับผู้เสียหายนะครับทั้งทางตรงและทางอ้อมอีกด้วยนะครับ ในที่ประชุมก็เลยมีมติเป็นเอกฉันท์นะครับที่ให้คุณชัยยมพวานนั้นพ้นจากสมาชิกพรรคนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
อืม
ชัดเจน
และแน่นอนครับคุณชัยยามพวานก็มาแถลงข่าวเหมือนกันหลังจากที่มีมติพรรค
อ่า
ขับ ให้ออกจากพรรค
ชัยยามพวานว่ายังไง
นี่เลยอย่าโทษพรรคให้เชื่อมั่นในโครงการของพรรคก้าวไกลฟังไหมฮะฟังเสียงของสสปูอัดครับ
อ่า
ผมยังอยากให้ทุกท่าน เชื่อมั่นในพรรคก้าวไกล อยากให้ทุกคนยังเชื่อมั่น ในตัวสสที่ยังอยู่ในพรรคก้าวไกล ยังอยากให้ทุกคนเชื่อมั่น ว่าในอนาคตพิธา ก็ยังคงเหมาะสมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี ครั้งนี้เป็นที่ตัวบุคคลครับ ไม่ใช่พรรค
อ่าเป็นไง ก็ออกมาแถลงดีนะ
ออกออกมาแถลงดีก่อนหน้านี้เขาบอกให้ออกไปแสดงความ
ต่อพรรคนะ
ขอโทษและแสดงยอมรับความผิดแต่ชัยยามพวาน นำเสนอไปอีกรูปแบบหนึ่งครับส่งผลให้เกิดปฏิกิริยาในพรรคสสหญิงบอยคอตกับการทำงานพรรคอ่ะอันนี้แล้วกัน
คือจริงตอน ไอ้นั่นคือ <laughs> วิบากกรรมเกี่ยว ขับสสพรรค
ครับ
แต่กรณีของปลาจีนนะฮะ
ไม่จบครับ
ไม่จบมีเรื่องเกี่ยวข้องกับโอ้โหขยะทุจริต
สสแจ้บอกว่าเรื่องที่ขับตัวเองออกจากพรรคเป็นเพราะว่าตัวเองเนี่ยเคยยื่นเรื่องไปก่อนหน้าโน้นสี่เดือน
เออ ครับ
เพื่อให้ตรวจสอบผู้ช่วยสสคนหนึ่งที่จังหวัด
ครับ
ชะ
ปลาจีนปลาจีน
ปราจีนบุรีเข้าไปเกี่ยวพันกับ
ครับ
การเรียกอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับขยะขยะ
เออนะทำให้แบบหัวหน้าพรรคคุณชัยธวัฒน์ต้องออกมาปกป้องคุณเบญจาเลย
อืม อ่า
ทั้งทั้งที่ทั้งทั้งที่สสวุฒิพงษ์เนี่ยไม่ได้เกิดไม่ได้เอา
ครับ ไม่ได้เอ่ยถึงชื่อสสแต่บอกว่าเป็นผู้ช่วย
ครับ
ของสสปราจีนบุรีครับ
เขาบอกเรื่องนี้พี่โอมันก็มีลึกลับหลายแบบนะ
อ่า
เรื่องเนี่ยจริงๆอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับพรรคก้าวไกลได้นะคนที่เกี่ยวข้องกับขยะเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องอีกพรรคหนึ่ง
ครับ <laughs>
แต่ทำไมสสของก้าวไกลจึงเอาเรื่องของอีกพรรคหนึ่งมาไว้พรรคก้าวไกลอันนี้ก็น่าสนใจเป็นข้อสังเกตนะข้อเท็จจริงไม่รู้แต่เป็นข้อสังเกตที่บางมุมเขาบอกเกี่ยวข้องแบบนี้
ใช่ก็น่าสนใจ อ่า ตอนนี้เขาบอกว่าการรับเรียกเงินนั้นประมาณแค่สามล้านเท่านั้นเอง
โหแต่สำหรับก้าวไกลต้องบอกว่าก้าวไกลเนี่ยไม่ว่าเรื่องอะไรนะ
อ่า
ดื่มเบียร์ในผับมีภาพแบบนู้นคือคนตั้งมาตรฐาน คนวางมาตรฐานด้านการเมืองกับก้าวไกลเนี่ยสูงกว่า
เพราะ
สูงกว่าพรรคอื่นนะโดยความรู้สึกแล้วกัน
ใช่ ใช่
โดยความรู้สึกของคนนิยมชมชอบก้าวไกลแล้วกัน
อืม
แค่อะไรนิดหน่อยเนี่ยโอ้จะโดนกระแทกแรงมาก
โอ้ล่อแหลมกระแทกกระทันเข้าไปเลยครับ
เพราะฉะนั้น อย่าบอกว่าแค่สามล้านหนึ่งล้านวิวโดนหมด
แล้วทำไมตอนนี้ก้าวไกลจึงบอกว่ากำลังเจอมรสุมจนปั่นป่วนไปหมดครับประเด็นแรก ถูกวิจารณ์ว่าการตัดสินใจของคณะกรรมการบริหารพรรคเนี่ยมันไม่เด็ดขาด
ไม่เหมือนตอนเล่นงานคนอื่น
อืมเห็นไหมล่ะ
โอ้ ใช่ไหม
เออพอถึงเวลาตัดสินใจน่ะบางเรื่องบางราวยังลูบหน้าปะจมูกครับ
ไอ้นี่น่าสนใจ เพราะฉะนั้นความคิดแบบนี้ตรวจสอบยังทำไม่ได้บริหารประเทศจะไหวไหม
เห็นไหมล่ะ
ตั้งคำถามต่อ
เออ ตอนต่อมาตอนที่ตัวเองกดดันพรรคอื่นนะรุนแรงมากแอตแทกพอถึงเวลาที่พรรคมันเป็นปัญหาประเด็นต่อมาถูกมองว่ามีการอุ้มเล่นพรรคเล่นพวกเด็กใครซุ้มใครไม่ต่างจากการเมืองรูปแบบเดิม
ครับ ก่อนหน้านี้ที่สองมาตรฐานวันที่หนึ่งพฤศจิกาที่มีการโหวต
ๆอืม อ้าวต่อมาตอนนี้ปัญหาลุกลามเข้าไปในพรรค
เออ
จากข้อครหาเรื่องทุจริตรับเงินเขาเนี่ย
ไอเนี้ยข้อนี้ตอนนี้ยังไม่เคลียร์เพียงแต่ว่าบางส่วนบอกว่าเกี่ยวข้องบอกอยากเป็นเรื่องของพรรคเนี่ย
นี่
ทางพรรคต้องมาเคลียร์
นี่กันมาธิการนะกันมาธิการ
ว่ายังไง การมาธิการนะเออ
ปราบปรามการทุจริตนะ จะเรียกเรื่องนี้เข้าไปหารือในสภา
ทุก
กลายเป็นปัญหาทางการเมืองในสภาไป
เพราะแผลที่สำคัญที่น่าวิตกที่สุดของก้าวไกลนะ
อืม
ถ้าถูกเปิดเรื่องทุจริตเมื่อไหร่นะคนจะมองเป็นเรื่องเดียวกับการเมืองทั่วๆไป
ถูก
ความแตกต่างที่เป็นจุดแข็ง ของก้าวไกลนะก็จะหายไปเลยนะ
อืม
ทุกพรรคการเมืองอื่นเนี่ยจ้องเขมือบเรื่องนี้แน่นอนครับ
จ้องเล่นแน่นอนเดิมทีเขาบอกว่าเวลาที่จะพูดอะไรกับก้าวไกลไม่รู้จะพูดกับใครในบางเรื่องที่มันพูดไม่ได้แต่ตอนนี้เขาเจอตัวแล้ว
เพราะ เพราะเพราะก้าวไกลจะแฉทันที
เออ
จะแบบจะจะให้ค่าน้ำชาก็ไม่ได้แต่ถ้าถูกแฉเรื่องนี้และเป็นข้อเท็จจริงนะ
ใช่ ไม่ได้ โอ้โห
ก้าวไกลหนักมากนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก้าวไกลต้องรีบมาเคลียร์ให้ได้นะครับ
หนักมากครับ ครับตอนนี้ พรรคก้าวไกลเจอมรสุมลุมเล้าทั้งภายในและภายนอกที่ถูกลุมสกรัมอยู่นี่แหละ
เพราะทุกอย่างนี้นะครับ
อ่า
เป้าหมายของก้าวไกลในการเลือกตั้งข้างหน้าเพราะต้องลบกับคนนี้
รบกับใคร
ลบกับเพื่อไทยเพื่อไทย
รบกับคนข้างหลังตอนนี้เดิมทีเป็นหัวหน้าครอบครัวครับปัจจุบันไม่ได้เป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วครับ
ครับ
มาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่เปิดสนามสู้รบกับก้าวไกลหลังจากนี้ไปและสนามสู้รบไม่ได้อยู่ในสนามใหญ่อย่างเดียวครับ
ครับ
สนามเล็ก ที่เป็นการวางปูฐานข้างล่างนะครับจะดูเดือดเลือดพล่านหลังจากนี้ไปในภาวะที่ก้าวไกลเจอมรสุมและเป็นกับดัก
เออ เนี่ย